บิ๊กแดงผุดแฮชแท็กจะไม่ยอมจบที่รุ่นเรา ยกย่องทหาร รบจนสุดใจขาดดิ้น จากกรณีที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก ลงพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อพิธีเปิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริหารงาน ของสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนประดิษฐ์พัฒน์จากสวัสดิการภายในเป็นสวัสดิการในเชิงธุรกิจ และมอบเงินบำรุงขวัญแก่ผู้ที่ปฏิบัติงาน ที่สวนสนประดิพัทธ์มากกว่า 20 ปี และกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเพจประชาสัมพันธ์ของกองทัพบกที่ใช้ชื่อว่า Smart Soldier Strong Army เปิดเผยว่าพลเอกอภิรัชต์ได้ไปพบปะพูดคุยกับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนใต้ ที่ได้มาพักฟื้นที่สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสนประดิพัทธ์พร้อมกับถ่ายภาพทหารเหล่านั้นไว้เป็นที่ระลึก โดยเพจดังกล่าวระบุว่าภาพเหล่านี้จะไม่มีวันลบไปจากใจ และมือของผบ.ทบ.โดยผบ.ทบ.เผยภาพสุดประทับใจ วันนี้แม่ทัพภาคที่ 4 ได้นำทหารที่เคยได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ณจังหวัดชายแดนใต้มาพักผ่อนณสวนสนประดิพัทธ์แต่ละคนถูกยิงแขน ขา บางคนโดนระเบิด บางคนโดนยิงหลัง หน้าอกเพื่อป้องกันแผ่นดินไทย และเขาเหล่านี้ยังคงรบต่อไป รบจนสุดใจขาดดิ้น เพื่อปกป้องสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน ไม่มีวันรู้จบ ทุกคนชู2นิ้วสำหรับชีวิตที่สู้เพื่อประชาชน และปกป้องชาติ สถาบัน อันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน มีแต่รอยยิ้ม แม้ตัวจะมีบาดแผล เห็นแล้วอยากกลับไปเป็นทหารหนุ่มๆ ร่วมรบกับเขาอีก พร้อมทั้งติดแฮชแท็กว่าจะไม่ยอมให้จบที่รุ่นเราแฮชแท็กเราไม่ทิ้งกัน อย่างไรก็ตาม คาดว่าการติดแฮชแท็กดังกล่าว จะเป็นการตอบโต้แฮชแท็กของผู้ชุมนุมที่ระบุว่าแฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรา